กันนะ
มันกำลังมาครับท่านผู้ชม
อย่างนี้ก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะคะ วันนี้เรามาอยู่กับเกม สลามิใน map Roblox นั่นเองนะครับ
ท่านผู้ชมรอด
แล้ววันนี้เรามาอยู่กับ I am Pro เก้าเก้าเก้า
รอด รอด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 
นะครับ แล้วก็เอ่อมาอยู่กับ King t i s ten Year นะคะ
รอดรอดรอด
วันนี้เราจะมาเล่น map โอ้
ท่านผู้ชมผมรอด
เล่น map โอ้
ผมรอดผมรอด
เออคนนี้เขาก็แบบถ่ายคลิปเหมือนกันนะ แต่ว่า เพื่อเราเอง
ผมรอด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 
เพื่อน อะไรอะ ตึกไหนตึกไหน ตึกนี้ใช่ป่ะเพื่อน ว้าวมันกำลังมาเลยเหรอ มันไม่แบบให้คนขึ้นไปเสร็จก่อนมันถึงจะมาเหรอ
ไม่
ทำไมอะโหขี้โกงนี่มา ว้าว ว้าวขอบคุณมากเพื่อนที่สร้างอันนี้ให้ ใครมัน โอ้ยมีแต่คนตอบให้เราเอง
อืมครับท่านผู้ชม ว้าว
Yes
โอเคท่านผู้ชม ผมกำลังเรียกว่ามาเลย นี่
Yes
รอด
เพื่อนเพื่อน
อืม
เพื่อน
อะไร
ในไม่พูดดังๆหรอ
ไม่
เอา เอาเนาะ แฮมเบอร์กี้แฮมเบอร์กี้
อย่า
แฮมเบอร์กี้แฮมเบอร์กี้
อย่าต่อย
แฮมเบอร์กี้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 บลูเบอร์รี่บลูเบอร์รี่บลูเบอร์รี่
ไม่ มันอยู่ตรงนี้พอดีเลยนะครับท่านผู้ชม
แฮมเบอร์กี้ แฮมเบอร์กรีแฮมเบอร์กรีแฮมเบอร์กี้ เดี๋ยว ไม่ฟัน
อืมเจ๊เลย
ว้าว
โอเคครับท่านผู้ชมครับรอดนะครับท่านผู้ชม
อะไรวะ
รอดได้ไงก็ไม่รู้ครับท่านผู้ชม
ท่านผู้ชมครับ ตรงนี้แหละเออในบอกโอ้ ขอโทษนะเพื่อนสิ่งก่อสร้างในลงไปหมดแล้ว
จะเอาไป ไป
ท่านผู้ชมคะวันนี้เราจะมาเล่นแบบนี้กันนะคะแล้วก็แบบอือฮึ เรามีเอ้ยใครมันชื่ออย่างนี้ได้วะเนี่ยเฮ้ยชื่ออะไรวะเฮ้ยทำไม
โอเค
A P O what the
ซี
เอ่ม โอ้ my god มีคนแต่งเป็นรูปแต่ก็มีอัน อะไรนะ จำชื่อไม่ได้แต่ไม่รู้เลย ก็ไม่รู้นะ <laughs> แล้วก็ ต่อไปนะคะโอ้ my god ฟาร์ม ฟาร์มผลไม้เนี่ยนะโอ้ my ไม่รอดอ่ะ เฮ้ยพายุมันเริ่มมาแล้วโอ้โหมีปลาฉลามด้วยแม่ง
ไม่
เฮ้ยเพื่อนเราจะเดทไหมอ่ะ ไม่ทันไร ไม่น้ำ และตอนนี้นะคะเราจะไม่รู้เลยว่าเราจะรอดไม่รอดแต่ว่าที่รู้ๆก็คือเราได้อยู่ที่เดียวกับ I am Pro เก้าเก้าเก้า นะคะ อะไร นู่นนะคะพาเออไม่ใช่ เอ่อน้ำท่วมกำลังจะมาแล้วแต่เราไม่รู้นะคะว่าเราจะรอดหรือเปล่า
ไม่มาไม่มาไม่มา
ไม่มีปลาฉลามด้วยแล้วก็คือแบบ
ไม่มา
มันแบบมีคนลงไปแบบ
ไม่มาปลาฉลามมีแต่ปลาฉลาม
อ๋อ
อุ๊บอุ๊บ
อ๋อการหนีจากปลาฉลามเหรอเมื่อกี้เพื่อน
อุ๊บ ใช่แล้ว
อ๋อ
อ้าวทำไมผมว่ายเป็นแบบนี้
โอ้ ก็คือคนว่ายเก่งไง
การว่ายน้ำที่ดีกว่า มันคือการว่ายน้ำที่ดีมากๆเลย
ใช่ไงมันคือการว่ายที่เก่งที่สุด ไม่มีใครเคยทำ ว้าว เอาอีกแล้วเหรอ ก็แต่ดีนะ
โน่
โอ้ ใครมันแม่งพาปลาฉลามโอ้ปลาฉลาม ท่านผู้ชมขอขออภัยด้วยนะคะตอนนี้มันไม่รอดนะคะเพราะว่าไอ้ปลาฉลามน่าจะรู้ๆกันอยู่แล้วว่าใครเป็นคนผิดนะคะท่านผู้ชม อย่าลืมคอมเมนต์มาด้วยด้วยนะคะว่าใครเป็นคนผิดแม่ง โอ้ยเนาะ แฮมเบอร์เกอร์แฮมเบอร์เกอร์ I have hamburger. อืมแฮมเบอร์เกอร์
เอ้
แฮมเบอร์เกอร์
ย
แฮมเบอร์เกอร์ แฮมเบอร์เกอร์แฮมเบอร์เกอร์ อู้มันมี obby ด้วยเหรอ obby ระหว่างตายอ่ะ พี่ดีไปเล่นดีกว่านะคะท่านผู้ชม
เย้พวกเรารอด
ว้าว
พวกผมรอดนะครับท่านผู้ชม
นายเก่งเหมือนกันนะเพื่อนแต่ว่าฉัน ไม่ดี
นี่นี่คือตัวผม ผมอาจจะเปลี่ยนเสื้อแล้วก็เปลี่ยน ปีกด้วยไม่ทราบเออ เอากระเทยนี่หว่า ผมเป็นผู้ชายนะผมไม่ใช่ผู้ชาย
ไม่เห็นกระเทยเหรอ
No.
เดี๋ยวฉันจะเล่นโดดร่มมันนะ เดี๋ยวฉันจะโดดร่ม ระหว่างไป
ฝนใกล้มาแล้วไม่ใช่ ไม่ใช่ฝนไม่ใช่ฝน
ฝนใกล้มาแล้วเหรอ
ไม่ใช่ฝน ไม่ใช่น้ำ
เพื่อน
ไม่ใช่น้ำ
เพื่อนสมมุติว่าสมมุติว่ามันคือฝนไหม
ไม่ใช่น้ำ
ฉันมีร่มนะฉันมีร่ม
ต้องมีต้องมี
พูดสิ
ต้องมีการพูดคำหยาบนะครับคุณโอเคแก้แบบนี้
พูดสิ พูดสิ ใช่
อืมเจอเลย
ท่านผู้ชมคะวันนี้เราจะไม่จบเพียงเท่านี้เราจะต่อไปอีกนะคะท่านผู้ชม ต้องขออภัยด้วยนะคะถ้าเราไม่พูดด้วยอะเพราะว่าเราพูดด้วยกันนะคะแบบ อืมสิ่งก่อสร้างไม่พัง
บลาบลาบลา
กระโดดล่ม เย้ครั้งนี้เรารอดแล้วนะคะท่านผู้ชมต่อไปครั้งต่อไปเราจะรอดหรือไม่รอดก็ไม่รู้นะคะท่านผู้ชม
ทุกคนผมผมเดินผมเดินอยู่บนอวกาศ
ต้องขออภัยด้วยนะคะมีการพูดพูดเอ่อพูดแทรกกันต้องขอกราบอภัยด้วยนะคะท่านผู้ชม เพราะว่าบางครั้งเราอาจจะพูดแทรกกันก็ได้นะคะ
อืมโอเค นี่คือจุดที่สูงที่สุด
พูดไม่สุดพูดไม่สุด โอ้พายุมันใกล้แม่นแล้ว ตอนนี้นะคะเราไม่รู้นะคะว่าเราจะทำไงแต่ว่าดู my god โอ้ no
ผู้ใจผู้ใจผู้ใจทำไม ไม่จริง แต่ถ้าเรานั้น แต่ขึ้นกับใคร ฉันไม่ถือว่า อยู่บนที่นั้นแต่แล้วกันแต่
เฮ้ย เพื่อนนายทำได้ไง
แต่กันเด็ก สวัสดีครับ อาจารย์ผู้ชมขอโทษนะครับ ผมขอตัวไปกินข้าวก่อนนะครับ
Um sure anyway so
บ๊ายบา ย
ท่านผู้ชมคะขอตัวไปกินข้าวก่อนนะคะบ๊ายบายเออที่สำคัญนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดเอ่อคลิปใหม่ๆด้วยนะคะบ๊ายบาย